วันนี้พาคุณมาเที่ยวกันที่วัดสร่างโศกนะคะ เดินเข้ามาด้านหน้าเนี่ยคุณจะเห็นพระสังกัจจายองค์ยืนองค์ใหญ่เป็นสีทองนะคะ แล้วเราก็จะเดินดูรอบๆกัน โดยที่เริ่มต้นจากด้านขวา ตามจริงต้องเริ่มด้านซ้ายนะ มองเข้าวัดแล้วต้องเริ่มด้านซ้าย แต่เรามามองดูด้านขวาก่อน เป็นท้าวเวสสุวรรณ คนขายลอตเตอรี่ที่นี่มีเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็นศาลาพระเจ้าตากสินนะคะ ก็จะไปเคารพบูชากัน แต่ตรงนี้จริงๆเป็นจุดที่สามนะ คุณควรที่จะมองจุดแรกซึ่งอยู่เป็นหอระฆังด้านซ้ายมือนี่เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณเดินขึ้นไปด้านบนกัน วับ อันนี้เลยจ้ะ เดินขึ้นไปเนี่ยแบบ ถ้าเกิดด้านซ้ายมือจะไม่ได้เป็นราวบันไดนะ จะเป็นไหมตัวพญานาคเจนก็คิดว่าใครที่เดินขึ้นไม่ไหวนะ ก็จับแบบว่าองค์พญานาคได้นะ ก็จะไม่มีใคร น่าจะไม่มีใครว่าอะไรอ่ะ เออ เอาขึ้นมา ก็เอาไม้ตะพดแนะนำหาหัวโตๆนะ เพราะว่าตีเบาๆมันก็จะดังได้แหละ เห็นไหม บริเวณข้างบนเนี้ยเป็นบริเวณที่เย็นมาก ลมแรงสุดๆนะคะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ เยอะข้างบนสวยๆ มีมุมให้ถ่ายรูปนะคะ ตีระฆังเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไม้ตะพดเนี่ยมาคืนเขา อ่ะ เสียบเข้าไปให้คนอื่นเขาได้ใช้กันต่อ จากนั้นเราจะเดินไปจุดที่สอง จุดที่สองเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้าม ตรงข้ามทางขึ้นของหอระฆังเมื่อกี้เลย ในนี้ก็จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเยอะมากมายให้คุณได้เช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาปิดทองกันนะคะ ใครที่แบบว่าเออเห็นว่าเราบูชาพระองค์นี้นะคะ เราก็นี่เลยปิดทองเยอะหน่อยอย่างนี้ก็จะมีกิจกรรมลอดเศียรพ่อปู่นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมแบบเหมือนผูกข้อไม้ข้อมือ เออ เพื่อความเป็นมงคล พระท่านจะถามเลยว่า เกิดวันอะไร อะไรเงี้ย อาจจะเกิดวันเสาร์ก็จะให้สีม่วง คือจะมีครบทั้งเจ็ดสีนะคะ ที่จะผูกข้อมือให้ อ่ะ ใครเกิดวันอะไรก็ได้สีนั้นเลย ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ หย่อนหย่อนตู้นะคะ เพื่อเป็นการทำบุญให้วัดเนี่ย ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ เขาจะให้สแกนได้ด้วยเนาะ ใครแบบว่า เออ ไม่ได้มีแบงค์ยี่สิบเพียงพออะไรเงี้ย แต่ถ้าใครมีเพียงพอเขาก็เป็นตู้ให้หยอด เอาวันเสาร์เดือนกันยายน เดือนกันยายนแน่นอนเลยค่ะ ขอไหว้พระอุปคุตนะคะ นานๆได้เห็นทีนะ พระอุปคุต อ่ะ แล้วก็ขึ้นมานะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นพระมหามุนี ขึ้นมาไหว้ คือแบบว่าพยายามที่จะให้ครบทุกจุดนะคะ เพื่อ นำภาพมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกิจกรรมแบบอันนี้ก็เป็นช่วงตรงนี้เป็นพรมน้ำมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมพรมน้ำมนต์อะไรอย่างนี้นะ นี่บังเอิญคนเยอะมาก เราก็เลยไปดูจุดอื่น แล้วก็จะมีการเมื่อกี้รอดเศียรพระปู่ไปแล้วใช่ไหมก็จะมี รอดใต้พระบรมสารีริกธาตุพระบาท อันนี้จะรอดใต้พระบาทนะคะ คือแบบในการรอดใต้แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะ คนเขาจะบอกว่าอันนี้เพื่อความร่ำรวยเงินทอง อันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย พระบาทนะรู้สึกจะเป็นเพื่อสุขภาพที่ดีมั้งเห็น เห็นว่าอย่างนั้นเนาะ เราก็เอาเหอะ เอาเพื่อความสบายใจเรารอดใต้อะไรคือนานๆทีเราได้ เดินทางไปกราบไหว้บูชาเราก็จะทำกิจกรรมของวัดมาบางอย่างนะคะ ครบสามรอบค่ะ เราก็มาไหว้ด้านหน้าที่นี่เนี่ย เรียกว่า ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือแบบอาคารเขาจะเป็นไม้ๆอะเนาะ มันเหมือนแบบ เอ่อ ได้ ได้ความเป็น เป็นโบราณอะนึกปะ เออ คือไม่ได้เป็นปูน เป็นไม้เนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเป็นเก่าๆ เป็นโบราณโบราณ และไม้ที่เนี่ยเป็นไม้ที่ชิ้นใหญ่มาก อันนี้เป็นบันไดที่เขาขัดมันอย่างสวยอะ อ่ะ เราขึ้นไปดูกันด้านบนนะคะ ด้านบนนี่ก็จะเป็น ที่บอกไว้อะค่ะ ที่สวยมากก็คือแบบว่ามีการประดับนะคะ ก็ไม้ก็จะมีการประดับทอง แล้วก็องค์พระสีทอง แล้วก็จะมีติดไฟอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ มันทำให้แบบเป็นการส่งอ่ะ เป็นการส่งให้ ภาพลักษณ์ของพระแต่ละองค์แต่ละ แท่นเนี่ยนะคะ เราได้เห็นชัดแล้วเราก็จะรู้สึกอินไปกับ บรรยากาศ เอาละค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปช้อปปิ้ง ไม่น่าเชื่อนะคะ ตรงมุมช้อปปิ้งเนี่ย ที่ตลาดนะคะ ก็จะมีศาลนะให้เราไปเคารพบูชา อันนี้ก็จะเป็น ท้าวพญาปฐพี อันนี้ก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ย แต่ละองค์เนี่ยนะคะ จะเป็นองค์ที่แบบให้เงินให้ทอง น่าจะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย พ่อค้าแม่ขายที่เขามาทำธุรกิจในเนี้ย เขาจะไหว้บูชากัน ส่วนพระพิฆเนศปางเนี่ยเขาว่าเป็นปางเสวยสุขนะ ที่แบบนอนกินน่ะ นึกออกปะ เออ ได้เงินทองมาได้ง่ายๆสบายๆอย่างนี้ เออ เป็นเคล็ดลับ เป็นเคล็ดลับ มีคนเคยเล่าให้ฟังนะคะ ปิดท้ายที่พระแม่กวนอิมค่ะ อันนี้ก็สำหรับชาวจีนเนาะ เป็นการปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองค่ะ ปิดทริปนี้ตรงนี้แล้วนะคะ ทริปหน้าไปเที่ยวไหนยังไง เดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็มาให้ชมกันต่อนะคะ